สวัสดีครับ ผมใช้ประบลวัฒน์ครับ วันนี้ผมมากับน้องเอกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เอกเกียรติพลครับผม วันนี้เราจะมาพิสูจน์ผลิตภัณฑ์กันครับ
Ultimate Lifting Mask ครับ เราจะไปหาผู้ทดลองในนี้ครับ ตามมาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โทษนะครับรบกวนเวลานิดนึงครับพอดีเรามาจากเจอเนสครับบริษัทเจอเนสพอดีผมอยากทดสอบผลิตภัณฑ์ Ultimate Lifting Mask นะครับ
Lifting มามาร์กหน้าหรืออะไรครับ
อ๋อใช่ครับเป็นมาร์กหน้าครับมาร์กทำให้หน้าเรียวขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยนะครับ
ทำให้หนุ่มขึ้น
ทำให้หนุ่มขึ้นหล่อขึ้นนะครับต้อง
ถ้ามันทำให้ผมหล่อขึ้นจริงนะจัดมาเลย
โอเคครับเราก็เริ่มทาจาก ข้างล่างเลยนะครับ ความหนาก็ไม่ต้องหนามากนะครับแต่ก็อย่าบางเกินไปไม่งั้นจะทำให้ ตอนลอกออกมามันจะ ทำให้ มาร์กเราขาดได้ คุณเอก็เป็นคนที่มีผิวหน้าดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามีริ้วรอยตามวัยนิดหน่อยครับอ้าว
<laughs>
<laughs> ขอโทษครับที่วิจารณ์
อภัยฮะเห็นแก่ความหล่อ
เนี่ยครับริ้วรอยทาได้ไหมครับ
อ๋อเราได้เลยครับเราก็เน้นได้เลยริ้วรอยนะครับ
ริ้วรอยตรงรอบดวงตาพวกเนี้ย
รอบดวงตาได้นะครับแต่ก็ต้องระวังไม่ให้เข้าตา ช่วงคอได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทาทั่วหน้าแล้วนะครับกับลำคอนะครับอีกประมาณสามสิบนาทีเราจะลอกออกครับตอนนี้ก็ให้ คุณท่านเขาพักผ่อนก่อนตอนนี้ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลอกมาร์กออกกัน เราก็เริ่มจากข้างล่างเลยนะครับ ค่อยๆเพราะว่าออกง่ายครับหมุนหมุนออก นี่ครับลอกง่ายมากเลยครับ แล้วก็อาจดึงสิวเสี้ยนออกมาด้วยนะครับ
อืม
อืม โอเคเห็นไหมครับ ใสปริง เสร็จเรียบร้อยนะครับเอ๊ะเอกไปไหนเนี่ย อ้าวคุณเอกอดไม่ได้นะครับต้องมาร์กอีกคนหนึ่งมาร์กด้วยอีกคนมาถามความรู้สึกของขอโทษนะครับพี่เอนะครับ
ครับนี่ฮะ
โอเค เป็นไงบ้างครับ
หลังจากใช้ใช่ไหมครับเอ่อถ้าถ้าไม่เข้าข้างตัวเองนะผมก็รู้สึกว่า ผิวหน้ามัน นุ่ม นุ่มขึ้นแล้วก็กระชับ ตึงๆ อ่าถ้าจะบอกว่าสิบสี่อีกครั้งก็คงไม่ไม่ผิดใช่ไหมฮะ
สุดยอดมาก
ก็ มันอาจจะเวอร์ไปแต่ว่าด้วยด้วยความสัตย์จริงก็คือมันรู้สึกได้ว่า อ่าผิวหน้าเนียนขึ้นแล้วก็มีความกระชับ ตึงเต่งตึงนะฮะแต่ว่าผมพูดคงเชื่อไม่ได้ก็ต้องรอดูภาพถ่ายเป็นการยืนยันว่าก่อนใช้กับหลังใช้มันเป็นยังไง ไม่เฟกนะฮะงานนี้คอยดูว่าผมหล่อขึ้นไหม
อาจารย์
เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฟ้า เมื่อเธอได้เดินเข้ามา
แล้วยืนยันนะครับว่า Ultimate Lifting Mask ตัวนี้ก็ได้ผลแน่นอน confirm นะฮะแล้วก็ ตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้าจะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างเนี่ยไม่รู้จะ ติดต่อยังไงฮะ จะไปไหนเดี๋ยวมาคุยกันก่อน อยากขายอยากขายนี่
จากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ